สวัสดีครับพบกันอีกแล้วครับก้องล้อซิ่งชลบุรีวันนี้ผมมีล้อดีราคาถูกๆครับแต่อย่าเพิ่งเชื่อผมทำไมล่ะครับจนกว่าคุณจะได้รู้จักและสัมผัสนะครับนะเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวตามมาดูกับผมดีกว่าว่ามีล้อยางตัวไหนบ้างราคาเท่าไหร่บ้างมาดูครับผม นี่ เริ่มจากชุดแรกครับนี่เป็นล้อนะครับล้อใหม่นะครับนะยังไม่ยังไม่เคยผ่านการใช้งานเลยครับนะล้อ เอ็ม เค ครับหรืองานเม้งนะครับผมนะกว้างเก้าออฟเซ็ตศูนย์นะครับแล้วก็คู่ยางดีสตินะครับสองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด นี่ยางลายไฟสวยๆเลยนะครับนี่อ่า ดี ซี ศูนย์ศูนย์แปดนะครับลายไฟสวยมากนะครับเป็นยางใหม่ค้างปียี่สิบสี่นะครับถ้าชุดนี้ราคาปกติเนี่ยประมาณ สามหมื่น นะฮะประมาณ สามหมื่น แต่วันนี้นะชุดนี้ล้อใหม่ยางใหม่แต่ว่ายางค้างปียี่สิบสี่นะไม่ติดไม่ซีเรียสก็คือมีประกันให้เหมือนเดิมนะครับเอาไปเพียง สองหมื่นหนึ่งพัน บาท มาเดี๋ยวต่ออีกหนึ่งชุดครับนี่ กุ๊กไก่หกรูครับ แปดจุดห้า นะฮะ แปดจุดห้า ออฟเซ็ต สี่สี่ นะครับใส่แล้วไม่ล้นคู่ยางดีสโตนครับอันนี้ลืมบอกล้องานเก็ตนะครับประกันโครงสร้างให้หนึ่งปีแตกร้าวนะครับหนึ่งปีเคลมให้ฟรีนะครับมีของเลยไม่ต้องรอแล้วก็คู่ยางดีสโตนสตอมสองห้าห้า ทับห้าห้า อาร์ สิบแปด แก้มดำปีห้าโอ้โหปีห้าด้วยนะปีห้านะทุกคนนะปีห้าชุดนี้เอาไปเพียง หนึ่งหมื่น แปดพัน บาท มาต่อวีซีรีเกตนะครับหกรูตรงรุ่นนะครับนะคู่ยางสองห้า ห้าสิบ อาร์ สิบแปด นะครับ แปดจุดห้า ทั้งสี่ล้อนะครับออฟเซ็ตสามห้าไม่ล้นด้วยครับบอกเลยไม่ล้นนะครับไม่ล้นนะครับเดี๋ยวสามห้า สามแปดดูอีกทีนึงเพื่อความชัวร์อ่า อี ที อ่ะสามห้านะไม่ล้นนะครับผมนะไม่ล้นเลยครับฝากด้วยครับนะชุดนี้ล้อพร้อมยางนะครับไม่ล้นนะครับหกรูอีซูซุใส่ตรงรุ่นได้เลย สองหมื่นหนึ่งพัน บาทปกติเฉียดเฉียดสามหมื่นแน่นอนแต่วันนี้เอาราคาขายไปเลย สองหมื่นหนึ่งพัน บาทมาต่อครับผมซีรีส์เกตเหมือนกันครับผมห้ารูเมื่อกี้หกรูนี่ห้ารูนะครับก็ยางสองห้าทับห้าสิบ อาร์ สิบแปด ดีสโตนสตอมนะครับปียี่สิบห้านะครับประกันให้ด้วยครับยางบาดบวมแตกตำนะครับสี่เดือนเคลมฟรีล้อประกันหนึ่งปีนะครับชุดนี้ก็ สองหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับน้องๆ เอาไปเลยมาอีกชุดครับผมนะวีซีดีเกตเหมือนกันครับห้ารูครับนี่ลายเขาควายนะครับตรงนี้โอ้โหแบบกำลังฮิตเลยนะล้อนี้นะใส่เบรกโตๆเนี่ยโคตรสวยวันนี้คู่ยางอะไรเอ่ยซูแม็กนะสองห้าห้า ห้าสิบ อาร์ สิบแปด นะยางปียี่สิบห้านะคนนะสอง ห้าห้า ห้าสิบนะเมื่อกี้ดีโตนอันนี้เป็นซูแม็กนะครับเอาไว้เพียง สองหมื่น บาททุกคน สองหมื่น บาทเท่านั้นครับฝากด้วยครับมาเดินทางมาต่อครับผมนะ วีซีเกตเหมือนกันครับผมนะอันนี้หกลูกครับยางก็อันนี้จะไม่ล้นเลยครับเตี้ยๆหน่อยสองสี่ห้า สี่ห้า อาร์ สิบแปด นะครับนี่สองสี่ห้า สี่ห้า อาร์ สิบแปด ชุดนี้เอาไปเพียงเท่าไหร่ทุกคน สองหมื่น บาทเท่านั้นโอ้โหว้าวว้าวสองหมื่นเท่านั้นทุกคนนะเออแล้วก็อีกหนึ่งชุดครับนี่ จัดไปไปรุ่นนะวีซีเกตเหมือนกันห้ารูนะครับสองสี่ห้า สี่ห้า อาร์ สิบแปด นะครับชุดนี้เอาไปเท่าไหร่ดีนะ หมื่นเก้าพอทุกคนนะ ชุดนี้โคตรถูกหมื่นเก้าพอเพราะฉะนั้นแล้วรีบมาตามครับอ่ะเดี๋ยวได้ราคาใหม่ หมื่นเก้า สองหมื่น สองหมื่น สองหมื่นหนึ่งพัน สองหมื่นหนึ่งพัน หมื่นแปด สองหมื่นหนึ่งพันฝากไว้ด้วยครับก้องล้อซิ่งยูรีครับช้าหมดระวังอดอีกเช่นเคยครับสงกรานต์นี้นะสงกรานต์นี้ปีใหม่ไทยนี้หล่อๆกลับบ้านแน่นอนครับไปเท่ไปแอคอะครับน้องๆสวัสดีครับผม